เพชรทนงอะค่ะเป็นมวยที่แบบเป็นมวยฝีมือที่เก่งมากค่ะก็เขาสามารถเหมือนแบบ รับลูกอะไรได้หมดแล้วก็เป็นคนที่เก็บอาการเก่งเก็บความรู้สึกเก่งค่ะไม่ว่ายูกิจะเหมือนแบบจะต่อยหรือจะเตะอะไรเงี้ยคือมองไม่ออกเลยว่าเพชรทนงเนี่ยเจ็บหรือไม่เจ็บโดนหรือไม่โดนค่ะคือเป็นคู่ต่อสู้ที่อ่านค่อนข้างยากแล้วก็เวลาที่ยูกิเขาก้าวเข้าไปหาเงี้ยค่ะคือค่อนข้างแบบเพชรทนงอะก็คือจะพร้อมเหมือนแบบจะมีลูกกันลูกอะไรตลอดก็คือทำให้เข้าหาตัวค่อนข้างยากค่ะ
งั้นช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยครับจังหวะที่ได้นับนี่มันเกิดอะไรขึ้นคุณเห็นช่องว่างอะไรในจังหวะนั้นครับ
คือจริงๆแล้วเป็นอันที่เป็นอะไรที่เตรียมมาอยู่แล้วค่ะเพราะว่าเขามองว่าเพชรทนงเนี่ยคือค่อนข้างเก่งใน กะเพชรทนงเป็นมวยซ้ายเนาะใช่ไหมคะใช่ไหมแล้วเขาจะเก่งในเหมือนแบบว่าหมัดซ้ายอะค่ะเขาก็เลยเตรียมหมัดขวามาเพื่อที่จะ กันหมัดซ้ายตรงนั้นนะคะคือเขาก็จะเตรียมมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือตอนนั้นที่เคยคุยใน ตอนที่สัมภาษณ์อะค่ะก็คือที่บอกว่าเขาว่าเตรียมมาหลายอย่างอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เตรียมมาค่ะ
วันนี้คุณพันมือไหมครับ
Did he wrap his hands today?
バンテージは今日はしたんですか？
<laughs>
พูดถึงหลังจากเจ็บจบเกมนี้ไปก็เป็นชัยชนะที่ค่อนข้างจะสวยงามถ้าถามถึงตัวคุณเองฮะที่มีความเห็นต่อเพชรทนงเพชรทนงนี่ถือว่าเป็นนักชกที่ สร้างความหนักใจหรือสร้างความเหนื่อยยากให้กับคุณมากที่สุดเลยไหมครับ
ถือว่าเพชรทนงเป็นคู่ต่อสู้ที่ สู้ด้วยยากค่อนข้างมากคนหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าเป็นมวยฝีมือค่ะก็ต่อแบบก่อนที่จะแข่งหรือว่าหลังจากต่อหรือว่าตอนนี้อะค่ะก็ยังรู้สึกว่าเพชรทนงเป็นคู่ต่อสู้ที่ชกด้วยยากอยู่ดีค่ะ
พูดถึงคู่ชกครับผมเหมือนว่ามีคนจะตอบรับแล้วครับผมก็คือซุปเปอร์เล็กครับผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อกี้นี่เอง
面白そうだねっていうのを言ったらしいんですけど、どうですか？
おー、Let's go!
<laughs> はい。
<laughs> はい。
เหมือน
<laughs>
เขาบอกได้ว่าเขาจะมาเป็นฝันร้ายของคุณเอง
อ๋อเหรอคะก็ยังไม่รู้ตัว
ครับผม
<laughs> ก็เดี๋ยวดูกันค่ะว่าจะเป็นฝันดีหรือฝันร้ายค่ะ
ดูเหมือนว่าคุณจะพูดถึงซุปเปอร์เล็กอยู่บ่อยๆความเห็นของคุณต่อซุปเปอร์เล็กเป็นยังไงครับ
อยากเจอซุปเปอร์เล็กค่ะเพราะว่าอยากเจอคนที่เก่งคนที่เก่งๆอะค่ะแล้วก็อยากจะให้ซุปเปอร์เล็กเตะขาค่ะอยากจะรู้ว่าจะรู้สึกยังไงค่ะ
นอกจากซุปเปอร์เล็กแล้วมีใครครับ ที่คุณสนใจ
เหมือนแบบเพชรทนงเขา ranking ที่3อะค่ะก็ชนะมาแล้วนอกจากซุปเปอร์เล็กเนี่ยก็อยากจะเจอคนที่ถือเข็มขัดค่ะ
พูดถึงตอนนี้มีวิธีการจัดการกับแฮกเกอร์ตี้หรือยังครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรกับแฮกเกอร์ตี้ค่ะเพราะว่าเขาเตรียมมา เจอกับเพชรทนงในไฟต์นี้ก่อนค่ะเพราะว่ามองว่าเจอเพชรทนงเนี่ยยากกว่าเจอกับแฮกเกอร์ตี้ค่ะ
มันมีอยู่จังหวะหนึ่งครับที่เราเห็นทางด้านของยูกิใช้ Rolling Thunder Kick ซึ่งจังหวะนั้น เป็นยังไงครับทำไมถึงใช้ครับ
จำไม่ได้ค่ะเลยไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
戦ってる時の自分は違う自分かもしれない。
คือเขามองว่าตัวเองเวลาเขาขึ้นไปอยู่บนเวทีอะค่ะ เป็นอีกคนหนึ่งตอนนี้จำไม่ได้แล้วค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าทำอะไรไป
ทั้งนั้นครับไฟนี้คุณชนะเพชรทนงชนะได้อย่างหมดจด ชนะอย่างสมบูรณ์จริงๆนะครับมี เชื่อว่าแฟนๆมวยชาวไทยหลายคน คงจะหันมามองคุณและติดตามคุณมีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวยชาวไทยที่เขารอเชียร์กันอยู่ด้วยครับ
ก็อยากฝาก message ถึงแฟนๆค่ะว่าครั้งหน้าก็ช่วยเชียร์เขาด้วยค่ะ อย่างตอนวันนี้เขาเดิน walk out ออกมาเขาชกกับเพชรทนงเนี่ยก็ไม่มีใครเชียร์เขาเลยค่ะ สนามเงียบมากเขารู้สึกเหงาค่ะ ก็ยังไงครั้งหน้าก็ช่วยสนับสนุนเขาด้วยนะคะ
สู้ๆโยซา
<laughs>